เอาปิดไมค์ปิดไมค์
โดดีดง
โดดีดงอีกแล้ว
อ้าวกูลืม
The next day.
โอ้ยกว่าจะได้ โอ้ยใครปิดไฟ เออเบอร์รี่โอ้ สีแดงน่าสงสัยนะฮะ โอเคสีชมพูสแกน
ซูโรโดซูโรโด
มอเตอร์ไซค์บ้านใครวิ่ง เอามีคนตาย
ดีโดดีโด
มันเป็นการฆ่าในห้องตรวจชีพจร
ห้องตรวจชีพจร
คือข้างล่างอ่ะผมเห็นสีไอ้สีดำใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือสีที่ไม่เห็นเลยอ่ะคือสีน้ำเงินอ่ากับสีคุณพิมพ์อ่าสี แดงเลือดไอ้แดงเลือดหมูอ่ะ
ไม่เห็นเขาได้ไงเขาเดินผ่านไป
เห็นเห็นเห็นอยู่แค่ช็อตเดียวก็คือช็อตตรงที่มันเริ่ม emergency อ่าแล้วก็ขอขอพูบให้คือขอพูบให้แบบสีชมพูแบบเอาเอาตาประทับมาทาบหน้าแบบโพะเลยรอบนึงคือแบบว่าเออสีชมพูสแกนนะ
สแกน
เออ
แล้วก็น้องหมาอ่ายิงอุกกาบาตผมพูบให้
คือรู้สึกว่าสีชมพูสีขาวเนี่ยน่าจะตายไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มกด emergency
ยังไม่ตายสักพักผมเช็คชีพจรอยู่ยังไม่มีใครตายตอนแรก
ก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้คือ
ผมสงสัยน้องหมาหนึ่งละสงสัยเฉยๆนะเพราะว่าผมไม่เห็นเขา
น้องหมาน้องหมาอยู่ข้างล่างน้องหมาอยู่ข้างล่างห้องชืดขวาล่างที่เขาเดินลงมาแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเขาไปทำอะไรอยู่นะคิดว่า
ต้องโหวตแล้วครับ
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ฮะกูอีกแล้ว
เอ้า
กูอีกแล้ว
เอ้า
เอ้าใครใครใคร
อ่า
พี่
กู skip ละคนหนึ่งกู skip ละคนหนึ่ง
ผมไม่ได้โหวตผมยังไม่ได้กดแค่บอกว่าต้องโหวตแล้ว
โดดีดงดีโด ดีดงโดดีโดดีดงตังโมตังโม โดดีดง
โอ้จะจบ quest อยู่แล้ว
ตอน quest กูจะเสร็จอยู่แล้ว
ไอโดโดดงดงวะ
พี่คือน้องกำลังทำน้องหลังจากที่น้องทำ quest ที่ห้องต้นไม้เสร็จอะน้องก็วิ่งไปดูกล้องเว้ยแล้วน้องก็เห็นพี่จวิตาอยู่ห้องแอดมินน้องก็เลยวิ่งมา
น้องจิ๊บคิดว่าเป็นใครครับ
น้องไม่รู้น้องไม่รู้จริงๆไว้พี่
ไปเลยผมสงสัยน้องหมา เพราะว่าน้องจิ๊บนั้นสแกนคุณพิมพ์หลุดไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเหลือแค่สี่คนนั่นคือผมน้องจิ๊บและก็สีน้ำเงินกับน้องหมา เพราะฉะนั้นคนเดียวที่ผมยังสงสัยตั้งแต่แรกมาก็คือน้องหมา แต่ว่าการคือผมบอกไว้ก่อนนะว่าการคะเนคาดคะเนของผมนั้นอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปผิดอยู่บ่อยๆ แต่ผมพูดในมุมของผม เพราะผมเห็นน้องสีชมพูเขาสแกน แล้วคนที่ยืนดูอยู่กับผมนั่นก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะตอนนั้น แล้วเราก็เดินออกมาเราก็เจอคุณพิมพ์ แต่เราไม่เจอน้องหมาเลยแต่แต่ไม่ได้มีคนบอกฉันได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นนะเพราะกูตั้งใจสืบว่าเป็นแบบนี้แหละ
พูดตั้งนานลืมเปิดไมค์
ใช่
ใช่ไหม
เย่ผมบอกแล้วน้องหมา
แม่
ไม่มีใครเชื่อผม
น้องน้องนั่งน้องนั่งฟัง
ไม่ได้เล่นฆาตกร
ฟังพวกพี่สืบกันตั้งนาน
ไปไม่เป็นเลย
น้องนั่งฟังพวกพี่สืบกันตั้งนานแบบสาระอยู่ไหนวะสาระอยู่ไหนกันนะ
เดี๋ยว
คือใครพุกใครพุกน้องหมาวะ
เสียวมากเสียวมาก
ฮะเป็นพุกน้องหมา
ใช่ใช่สีน้ำเงินซื้อไว้ผม
ตีปากให้
พี่นะ
Wait a minute.
ขาดนั่นน่ะ
หมวกหมวกเชฟไม่ได้ช่วยฉันเลยเอง
หมวกเชฟไม่ได้ save เอาซะเลยแพม
หัวเชฟเปลืองเลือดเลยอะ
เล่นเล่น
เลือด
เล่นเล่นเล่น
โดดีโด
ระหว่างเพื่อนและพี่
ฮะ
ปิดไหม
อ่า หมดหมดหมดปาดใช่ไหม
หมดสืบเดี๋ยว หมดสืบนี่
หมดไหนเนี่ยมือพิมพ์ไปโดนอีกแล้ว
โอ้โห
คุณพิมพ์คุณพิมพ์ผมพูดอะไรนิดนึงนะ
ทำไมต้องเป็นพี่จาวิททั้งสองรอบ
น้องเขาคอมเมนต์ว่า Alice Princess สู้ๆนะเออสักพักหนึ่งคุณพิมพ์ปาดพืชละ
แล้วทำไมแล้วทำไมต้องเป็นพี่จาวิททั้งสองรอบ
จาวิท
ต้องเป็นพี่จาวิททั้งสองรอบ
จาวิทมีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่จาวิททั้งสองรอบ
เจ็บแค้นคืนโกรธโทษฉันใหญ่
บอกไม่ได้พูด
โหวตตัวเอง
ยินดีต้อนรับสู่บ่อลาวา
ยินดีต้อนรับสู่
โคตรไม่ทันจริงๆครับ
ก็ยังมีคนเอาแป๊บนึง
ไอ้เมเซ่
แป๊บนึงนะ
ปิดไหม
ก็ยังมีคนโหวตไอ้เตี๋ยวนะ
โอเค
แค้นใจเหลือเกินเอาไปไหนแล้ว
เฮ้ย เอาคุณตาย ว่าไง
เจอกินทียืนปาดคอนุ่งหมาไปเรียบร้อย
เอา
เธอปาดนุ่งหมาไปต่อหน้าเลย
เขียวพี่บอกเลยพี่เชื่อไอ้เตี๋ยวหัวใจ
ไม่จะปาดพี่เตี๋ยว
เอาเนี้ยไอ้เตี๋ยวไอ้เตี๋ยวพูดความจริงพี่เชื่อเตี๋ยวสุดหัวใจต่อให้มันโกหกกูก็จะเชื่อมึง
ทำไมจะปาดพี่เตี๋ยว
โหวตเลยโหวตโหวต
ไอ้เหี้ยไม่ตาม
ทำไมทำการอุกอาจขนาดนี้ทำไม
ก็ต้อง
ไปมอง
ทำไมจะปาดพี่เตี๋ยวอ่ะทำไมน้องทำไมน้องหมาต้องเข้า
ไม่ไม่กรีนทีไม่อุกอาจเท่าพี่พิมพ์แม่งตอนหน้ากูเลยกูยังไม่ทันได้เดินเลย
ไหนเป็นไหนไหน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
งั้นเหรอ
แง่
ใครเป็นใครเป็น impostor
พี่
คุณพิมพ์เป็นอย่าเพิ่งปาดนะบอกนับก่อน
พิมพ์เป็น impos
นับก่อนนะ
หนึ่ง
อย่าเพิ่งทำ quest นะให้คุณพิมพ์นับไปก่อนเดี๋ยวก็ช้าเกิน
ใช้ใช้เวลานี้จำจำ quest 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 จำ quest
เอาเลย
เอาเลยยัง
เอาเลย
ทำ quest เสร็จแล้ว
ห้องเลยค่ะ
quest ก็เสร็จหมดแล้วคุณพิมพ์
ใครไปรอบนี้
ไม่เจอหรอกผมบอกเลยผมไม่โยผมหายไปแล้ว
พี่โดอยู่ตรงเสาตรงลาวา
ออกนอกยานไปแล้ว
ใครอะใครอะใคร
ไม่มีไม่มีใครทั้งนั้น
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องพูด
อ๋อแล้วปิดปิดไฟยังไงเหรอ
ประตูห้าม
ไม่ยาก
ได้
แค่คือคอมมู
เดียวค่ะ
ห้ามปิดประตูห้ามห้ามเปิดคอมเอ้ยห้าม
พาเขาไปอาบน้ำหน่อยนักพิมพ์ปืนไว
ไวเกิน
ใช่ไวไวมากตอนนี้ quest quest จะหมดละ
ใครมันอยู่ตรงห้องสแกนวะ
โอ้ยหาความรักความเมตตาหิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
quest หมดแล้ว
ทำ quest เสร็จแล้ว
ชนะแล้วเราชนะ
quest หมดแล้ว เย้ฆาตกรไม่ค่อยโหด
เร็วเร็วเร็วสแกนเร็วสิสแกนเร็ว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 
โอ้พิมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพิมคุณพิมเมื่อกี้ตอนที่คุณขึ้นมาผมยืนอยู่ตรงนั้น
อ้าวไม่เห็นใครเลย
ผมนี่แบบโอ้โหชิบหายแล้วกูตายแน่ๆโดนปาดแล้วคุณพิมก็เดินลงไป
ชุดชุดมันมืดอ่ะ
โชคดีชิเป้งเหมือนยิงเก้งไปโดนกวางอ่ะ
สเกะ
ใครเป็น
หนึ่งสอง
ไอ้เป็น
ไอ้เตี๋ยวเป็น
ห้า
นับแล้วเหรอ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้เตี๋ยว แกฆ่า
แขนแขนแขนมาก
แกฆ่ากุ๊กไก่เหรอมึงมึงทำดีมาก
ทำดีมากทำดีมาก
เจอน้องไก่ขาว
น้องไก่ขาว ยำยียำยี
โอ้ my god
ไอ้เตี๋ยวอย่า
ใครเดินปาดหรือเปล่าเมื่อกี้
พี่เอง
quest เชียเนี่ย quest เนี่ยอยากที่หาย quest เชียเลย
เย้เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว
เฮ้ยรอผมก่อนเลยผมกำลังเข้าไปหา
ไม่มีใครสามารถฆ่าพี่ได้พี่มันคืออัจฉริยะทางด้านนี้ เล่นสืบเหรอ
สืบพี่สืบ
โอเคปิดไมค์
โอ้ไม่ได้เป็น imposter
กูเด่นอยู่คนเดียว
อุ้ยเป็นคอฟฟี่ อุ้ย
อ้าวมีคนตาย
กินทีตาย
พี่ พี่เดินมาจากทางนั้นพี่ทำไมพี่ไม่เห็นศพ
ฮะ
ไม่ไม่พี่ไม่ได้เดินไปจากนั้นพี่อยู่ในห้องนั้นแล้วพี่เห็นน้องหมาพี่ก็เลยลงไป
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ใช่
พี่น่ะขึ้นขึ้นมาจากทางน้องหมาทางเดียวกันกับน้องหมา
โอเคโอเคพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ชาเขียวโดนฆ่าไอ้นี่ตัวสืบ
สืบที่ไรก็ตายคนแรกตลอดเลยไม่ทราบแล้ว
โดดีดงดีดง
น่าสงสารทำไมต้องตายคนแรกหรือจะไม่สืบดิ
เอ่อ skip ก่อนแล้วกันไม่มีหลัก
ได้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 
เหมือนกัน
ส่งเตี่ยวก็ได้ให้เตี่ยวเป็น
เอาไอ้เตี๋ยว
ไอ้เตี๋ยวอะ
ไม่ว่ามึงจะเป็นหรือไม่เป็นมึงก็โดนหนัวเนี่ยเตี๋ยว
เออ นี่กี่ทุ่มแล้วสามทุ่มครึ่ง
โนดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
อันนี้อันนี้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
พี่
อันนี้ต่อหน้าต่อตา
พี่ชาโดทำ
คุณพิมพ์ยืนดูดาวอยู่
ไม่
ตอนแรกน้องหมาถามว่าทำไมพี่พี่ถึงเชื่อใจน้องหมาตอนนี้กูไม่เชื่อใจน้องหมาแล้ว
ใครอ่ะ
พี่พี่ทำอย่างนี้แล้วพี่มาโวยผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่อยากจะพูดเลยนะแต่แบบ <laughs> ขึ้นไปปุ๊บต่อหน้าต่อตาดังบึ้ดแบบเอ้าวัด
ไม่ไม่พี่พี่พี่ทำท่าจะดูดาวแล้วพี่เอาที่ดูดาวมาฟาดหัวอลิตายอ่ะ
ไม่
พี่คิดได้ยังไง
ไอตอนไอตอนที่ไอตอนที่น้องหมาขึ้นไปห้องก่อนห้องจะดูดาวตอนที่ชาเขียวตายอ่ะน้องหมาหรือเปล่าน้องหมาเองหรือเปล่าแต่น้องหมาลงไปทางอื่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมสาบานได้
จุดเดียวกันเลย
ผมวิ่งผ่าน
และอันเนี้ยอันเนี้ยคือต่อหน้าต่อตาอันเนี้ยผมพูดได้เลยว่าต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาคือน้องหมาปาดคุณคุณพิมพ์
ไม่ใช่
ดูดาวอยู่เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่อะไรเอาที่ดูดาวฟาดหัว
คือคือล่าสุดอ่ะอ่าผมเห็นพิมพ์เดินไปกับคุณพวกคุณสองคนจริงๆนะเออ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคือพิมพ์ก็ตาย
คุณคุณพิมพ์อ่ะเข้าไปก่อนตอนแรกอ่ะผมผมผมไปแก้ไอ้ไอ้เนี่ยไปสแกนมือแก้สมุทฐานแก้แก้อะไรวะที่ไปสแกนมือที่มันต้องสแกนสองอันอ่ะอีกเครื่องนึงผมไม่รู้ใครสแกนผมไปสแกนอีกเครื่องฝั่งฝั่งขวามือ
เชื่อใครได้บ้าง
อะไรไม่ออกก็โหวตเดี๋ยวออกก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไรกับเป็นอะไรกับคอฟฟี่
ผมโหวตน้องหมานะผมโหวตน้องหมาเพราะผมมองผมผมพูดเลยว่าน้องหมาเป็น
งั้นผมโหวตตามตามสิ่งที่ผมคิด
เอาไงอ่ะ
งั้นผมโหวตตามสิ่ง
เอาใครเดียว
ผมโหวตตามสิ่งที่ผมคิด
อย่าทำน้องหมาเลยน้องหมาไม่ได้ผิด ไม่ทำไมทำไมหมาผิดอะไร หมาไม่ผิด
จุ๋ม
เรียบร้อยหมาเป็น impostor เอาไม่ใช่วะ
ไม่น่าเล่นมุกนี้เลยชิบหายเฮ้ยต้องเชื่อด้วยกันแล้ว
กับผมได้ยังไง
ไม่ <laughs> ต้องพูด
ไม่ควรเล่นมุกนี้เลย
ไม่มีใครตาย
จังหวะนั้นน่ะไม่เห็นไอ้น้องหมาเว้ยแล้วมาเห็นทีหลังตอน
ไม่คือคือเอาง่ายๆเว้ยที่ผมผมเชื่อน้องหมาคือหนึ่งคือหนึ่งน้องหมาแกพูดแบบแกไม่ได้โกหกอ่ะแต่พี่แต่พี่ชาโดแม่งเล่นใหญ่มาก
ไม่คุณคุณต้องเข้าใจนะว่าตอนนั้นตอนแรกผมไม่เห็นไอ้น้องหมาอยู่มันก็โผล่มาจากเงา
พี่ชาโดใช่ไหม
ปาดไปแล้วอ่ะ
ใช่
พี่ชาโดเนาะ
ใช่
อ่า
คือแบบกูบอกแล้วไงว่าบุคคลที่น่าเชื่อถือบางครั้งก็กลายเป็นคนทรยศพวกเราได้
คือผมคิดในใจเลยหลังจากที่ผมพูดเสร็จผมบอกเลยว่ากูไม่น่าเล่นมุกนี้เลยกูไม่เห็นน้องหมาแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เอ้ยตอนที่อ้าวเฮ้ย impos โหวตกู
impos impos ตัวที่สองมีคนจับไตได้ครับ
โอ้โห
ไหนพี่ใครใครใคร
คือ มันมีคนหนึ่ง
อ่า
จำได้ไหมมีจังหวะหนึ่งที่ พี่โดพยายามจะเอาน้องหมาออกมันจะมีคนหนึ่งที่พยายามจะสนับสนุนพยายามจะดันแบบ จะดันพี่โดจะดันพี่โดแบบพังพังพังดันหลังอ่ะแม่งจะถีบหน้ากันอยู่แล้วอะเออแน่นอนครับสีชมพูครับมีอะไรจะสารภาพไหม
เฮ้ยพี่พี่พี่ quest หนูเสร็จหมดแล้ว
จริงเหรอ
จริงจริงจริง quest หนูเสร็จหมดแล้ว
อืมจริงเหรอ
จริงพี่จริงหนูสาบานด้วยเกียรติลูกเสือที่เอ้ยลูกเสือไม่ใช่ยุวะที่หนูเรียนมาตลอดหกปีเลยเอาหนูจริงเหรอ เอาหนูจริงเหรอหนูเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็ก
รออะไรล่ะเสีย
แล้วก่อนนะ
เอาอะไรกันเนี่ยใครมันมา
แล้วใครโหวตพี่จาวิทเนี่ย
ไอ้เตี่ยวมันโหวตตัวเอง
ฮะเดี๋ยวมาโหวตตัวเองได้ด้วยเหรอเกมเนี่ย
เอ้า
โหวตตัวเองได้ด้วยเหรอเอ้า
ๆหนูบอกแล้วหนู
เอาเขาไม่เป็นเหรอ
หนูไม่ได้เป็น
เอฟแกมันไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กแกมันตัวเท่าควาย
แล้วกูเตี้ยกว่ามึง
ตอนนี้แม่งไม่ทำพลกงภารกิจแล้วสืบเป็นอย่างเดียว
ใคร
ทำ quest ให้เสร็จเลยขอร้อง
คือกูว่า
มันก็ชนะแล้วเปล่า
กูว่าฆาตกรมันยิ้มแล้วล่ะไอ้เหี้ย กูว่าฆาตกรมันยิ้มแล้วอ่ะเออ
ตอนนี้
สรุปใครกันเนี่ยพี่เดาผิดโอ้โหชีวิตเปลี่ยน
ครับผมเจอตอนที่พี่วิ่งวิ่งมาตอนนั้นน่ะมันจู่ๆพี่ก็วาร์ปมาโดยไม่รู้ตัวเลยเว้ย
ใครอ่ะใครอ่ะเตี๋ยว
น้ำเงินน่ะเห็นพี่เงียบนานแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจเหรอมึงแน่ใจ
เมื่อกี้พี่จาวิทก็ผิดแล้วคนนึงโอ้
มึงแน่ใจเหรอไอ้เตี๋ยว
สรุปจะเอาไง
พี่จาวิทเป็นใช่ไหม
มึงมึงเอากูออกได้มึงแพ้แน่นอนอ่ะ
แล้วพี่คิดว่าใครอ่ะไม่ไม่เกมก็พี่น้ำนมเล็กนมแลบนี่แหละ
น้อมรับน้อมรับ
นมเล็กนะ มึงมึงอ่านว่านมเล็กไหนเจ้า
ผมผมมองว่าสีน้ำเงินพี่
มึงมึงอย่ามึงอย่าเอาความ
จิตใจของมึงอะนะหมกมุ่นจริง
ๆอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไงอ่ะ โอเคน้ำเงินก็น้ำเงิน
อ่ะอ่ะไอ้เหี้ย
ๆพี่ชอบคำว่านมเล็ก
พี่เขาไม่ได้เปิดไมค์แน่เลย
ผมไม่ได้ไม่เปิดไมค์แต่เขาไม่พูด
พูดไม่ทันพูดไม่ทัน
โอ้
ไอเกมมึงใช่ไหมเกม
ฮะอะไรพี่ ไม่ใช่ผม
รีบ
สาบาน
แล้วแล้ว
สาบานด้วยเกียรติของผมพี่
หนีดิเฮียรอเลยแล้วมึงรอพ่อตายหรือไม่หรือไง
รู้แล้วใครไอ้เหี้ยพี่จาวิทแน่ๆกูรู้นานแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหวิ่งเป็นคนแรกเลย
ไม่มีช่องว่างให้พูดเลย
พี่ไม่เปิดไมค์หรอพี่
เปิดไมค์แล้วแต่พูดไม่ทันจริง
มึงกดแมป ว่าแล้วไง
เธอตั้งนานเอ๊ะนั่ง
ไม่คิดจะทำอะไรบ้าง
สืบตั้งนาน มันมันก็เหมือนจะเข้า มันก็เหมือนจะเข้าฆาตกร
อุ้ยเนียนมาก
แต่ก็แล้วก็แบบหักโค้งแบบ
เนียนไม่ต้องทำอะไรเลยโคตรเนียนแล้วปล่อยมันโหวตกันเอง
พี่เปิดไมค์
คือ
บุญคุณนี้ผมจะไม่ลืมนะพี่
ไม่ไม่
อ่า
น้องหมาน้องหมาเอาจริงนะ
ไม่ใช่เขาไม่เปิดไมค์เขาไม่คุยกับมึง
ไม่ไม่
พี่พูดไม่ทัน
อ่านว่าน้อมรับ
อยู่อย่างไรตัวตนต้องคอยหลบคนของเธอ
พี่อ่า
ผมเป็นคนดีนะผมเป็นทูตสวรรค์
แต่น้องเป็นหัวห้องนะ
สวรรค์
อ่า
เกม
เนี่ยเห็นเปล่า
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เปลี่ยน
อ่า
สีเลย สี
กดวิดีโอมา
คือว่า
speed การวิ่งหน่อยแล้ว speed
ไม่น่าตัดสินใจปาดคุณพิมพ์ตอนนั้นเลย
คือจะบอกว่า
ไม่เห็นน้องหมาได้ไงว่ากูเนี่ย
ไม่ไม่คือน้องหมาไม่
ใส่แว่น
อยู่อย่างไรตัวตนต้องคอยหลบคนของเธอ
มีใครได้ยินพี่ไหมเนี่ย
กดเลย
ลด speed ที่เหลือหนึ่งหน่อยดิ
มีใครได้ยินพี่ไหม
มันจะปกติได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ครับ
โอเคพี่อยากจะบอกว่าเกมที่แล้วพี่รู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกรจะไม่มีใครฟังพี่เลย
ดอนดอนทิทูมีนั่น กูก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะเพลงเย็นนี่เพลงเดียว
แช่แช่
กี่คนตาย
หาศพ
พี่ไม่หาศพก่อน
ใช่เหรอ
หาศพไม่เจอ
โอ้ยเมื่อกี้ช่วยชีวิตกูไว้เลยดีนะที่กูดีนะรีบบอกก่อน
ชมพูเหรอ
ผม
ตอนผมเดินมาผมเห็นคนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นคือคุณน้อมรับคนสีน้ำเงินแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาเป็นฆาตกรนะเพียงแค่ว่าผมเจอเขาอยู่ข้างล่างเท่านั้นเองเขาอาจจะทำ quest อยู่ก็ได้ แล้วก็เดินไปที่ห้องสแกนผมเห็นคุณจาวิท ทำท่าสแกนอยู่ แล้วก็ไม่สแกนสักที
หลายที
ยืนยันให้รู้ว่าเขานั้นสแกนได้
อ๋อ อ๋อ นัวหลุมดูดอยู่
จากนั้นก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย แต่สีหนึ่งที่รู้สึกว่าจะมาทีหลังสุดนั่นคือเกมเมอร์สตอรี่
ใช่พี่ผมมาหลังสุด
ให้น้องพูดบ้างได้ไหม
มาโดยบังเอิญนะพี่แล้วก็เจอทุกคน
ขอถามหน่อยใครออกมาจากห้องชื้น
ห้องเลยนะ
ห้องชื้นทางแอดมินแล้วนะ
อ๋อออกมาเองออกมาเอง
พี่เต๋อเข้าไปได้ยังไง
มันคือห้องอะไรวะกูไม่รู้จัก
พี่เต๋อเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอพี่เต๋อเข้าไปทำไม
มันคือห้อง
พี่เต๋อจะเข้าไปได้ยังไง มันไม่มีท่อแถวนั้นด้วยแต่พี่เต๋อดิ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ไม่ใช่เลย
โอเคชัดเจน
ไปปวดแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเชื่อผม
อะไรอ่ะพูดอะไร
พูดจริง
ไม่ได้ยิน
ผมพูดจริงนะ
ถามว่าใครใครออกมาจากห้องผู้ผู้ทางทางแอดมินอ่ะใครออกมาจากห้อง
ไม่ใช่ไม่ได้เข้าไม่รู้งง
ไม่ได้ทำ
อืม เออมันยากจริงว่ะใช่ใช่ เออ นั่นดิ ยากชิบหาย เลี้ยงฆาตกรเอาไว้ดีป่าวะเผื่อแม่งจะนั่นดู เออ ใช่ ไม่ไม่คือมัน มันหายากไงถ้าสมมติว่าถ้าเลี้ยงฆาตกรเอาไว้อาจจะ ได้เบาะแสได้ไง จังหวะนี้มันยากว่ะ เออ
ตีห้าผมไม่เคยถึงเลยยาย
มาคุยกันดิใครไม่ทำ quest ใครไม่ทำ quest
quest น้องเนี่ยแหละ
ผมเสร็จหมดแล้วนะ
ทำไมหนูไม่ทำ quest
พี่เต็มแล้วนะ
พี่ครบแล้วของพี่ครบแล้ว
ไอ้เตี๋ยวเตี๋ยวกด report ทำไมมีอะไร
ผมเห็นพี่จวิทย์เดินลงไปจากลงหลุมอะ
อ่าคุณจาวิส
เดินลงไปดูเฉยๆว่ามันว่ามันเผื่อมีคนว่าเผื่อมีคนแม่งโดดมาดักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า quest หมดแล้วไงมันไม่มีอะไรทำแล้ว
ทำ quest ได้เสร็จดีกว่าเดี๋ยวน้องไปทำ quest
quest หมดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะใคร
ใครมันโหวตผมใครมันแค้นผมนี่อย่าให้รู้นะ
เตี๋ยวเบามาก
แค้นมีแค้น
เตี๋ยว
มีการแค้นที่เกิดขึ้น
แค้นจากตาที่แล้วอ่ะดูออก รู้เลยใคร
ไม่ปาดใช่ไหม
ไม่ปาด
เย้ใครเป็น
ชนะแล้วชนะแล้วเย้ชนะ
ผมบอกแล้วเกมเมอร์สตอรี่
กว่าจะชนะ
ผมบอกแล้ว
กว่าจะชนะ น้ำตาแทบไหล
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ วันนี้สนุกจริงนะเนี่ยสนุกอยู่นะสนุกอยู่สนุกอยู่